บอกว่าอร่อยมากเลย มีโรงหนังด้วย ซื้อกับข้าวได้ของสด วิธีใช้ก็ไม่ยากก็คือเราจะจ่ายจากที่ใน machine นี้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแพรคนเดียวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากทีมงานไม่สะดวกก็เลยดองวิดีโอมาเป็นอาทิตย์เลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แพรจะพาทุกคนมาดู neighborhood ใน North York ว่าหน้าตาเป็นยังไง คือในแต่ละโซนในโตรอนโตเนี่ยก็มี demographic ต่างกัน ลักษณะเมืองก็ต่างกันแบบบางโซนอาจจะมีอาหารเอเชียเยอะกว่า มีคนเอเชียอยู่เยอะกว่า ก็วันนี้มาดู North York ค่ะ เป็นโซนที่แพรอยู่เอง แล้วแพรว่าแพรชอบโซนนี้มากๆเลย อยู่ได้มาประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ ก็มาดูกันว่าทุกคนชอบเหมือนที่แพรชอบไหม แล้วก็หน้าตาเมืองจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
วันนี้แพรจะพาทุกคนสำรวจ North York ตั้งแต่ Yonge and Sheppard คือแถวๆที่เราอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็เดินขึ้นเหนือขึ้นไปประมาณ 1.5 กิโล ถนนที่เราเห็นข้างหน้าเนี้ยเรียกว่าถนน Yonge Street ค่ะ เส้นเนี้ยเส้นข้างหน้านี้เลย ที่มีรถวิ่งผ่านเยอะๆ ถนน Yonge Street ให้มองว่าคล้ายๆ ถนนสุขุมวิทบ้านเราอะค่ะ เป็นถนนเส้นหลัก แพนจากตรงเนี้ยยาวลงไปถึง downtown เลย แล้วก็ระหว่างสองข้างทางเนี่ยเราจะเห็นร้านอาหารบริษัทคอนโดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ตรงเนี้ยคอนโดเยอะมาก โอ้ เยอะจริงๆ แบบ ถึงเราจะไม่ได้อยู่กลาง downtown แต่ก็ทำให้เห็นเลยว่า เป็นโซนที่ตึกเยอะมากๆจริงๆ นี่เรายังไม่ได้เข้าไปถึงในโซนที่เป็นบ้านๆนะคะ คือถ้าเป็นโซนบ้านเนี่ยจะเห็นได้จากข้างหลัง คือถ้าเราเดินลึกเข้าไปพวกซอยๆที่ไม่ได้ จากบนถนนยังเนี่ย ตรงนี้คือเส้นถนนยังคือเป็นเส้นใหญ่ แต่ว่าถ้าเราไปเดินข้างหลังๆตรงนู้น มันก็จะเป็นโซนบ้านคนเป็นให้นึกประมาณอารมณ์หมู่บ้านนะคะ ก็คือจะมีแต่บ้านๆเลย แล้วถ้าเป็นโซนร้านอาหารน่ะก็คือจะอยู่บนถนนเส้นยางเป็นถนนเส้นหลัก ที่ Canada เนี่ยเขามีกฎหมายว่า เขาจะแบ่งเป็นโซน คือโซนนี้เป็น residential เท่านั้นไม่สามารถทำ commercial ได้ คือเราไม่สามารถไปเปิดร้านอาหารในแบบกลางโซนบ้านได้ แล้วก็ในโซนที่เป็น commercial เนี่ยก็ไม่สามารถไปสร้างบ้านได้เหมือนกันค่ะ โอเค ตอนนี้เราเริ่มเดินมาถึงตรงที่เรียกว่าเป็น North York Center ละ คือมันจะมีตึกตรงโน้นอะที่เรียกว่าเป็น North York Center แล้วก็มี subway ใต้ดินข้างล่างที่ชื่อว่า North York Center Station ด้วยค่ะ ก็มีออฟฟิศทำงานบริษัทหลาย ๆ บริษัทก็อยู่ตรงแถวๆนี้เหมือนกัน แล้วตรงนั้นอะตึกตรงนั้นคือToronto District School Board คือเป็น District School Board ที่ดูแล โรงเรียน education curriculum ของ Toronto ตั้งแต่แบบ primary school จนถึง secondary school ก็คือ high school เลยค่ะ ถ้ามีธุระอะไรก็คือมาติดต่อตรงนี้ Dairy Queen ที่นี่ไม่ได้แท่งละ 9 บาท แต่แท่งละประมาณสัก 2-3 เหรียญค่ะ แพงอยู่เนอะ โอ้ อันนี้ร้านราเมงร้านโปรดแพรเลย คอนจิกิราเมง เป็นราเมงที่เขาว่าได้มิชลิน 1 ดาว มาจากญี่ปุ่น ที่อร่อยที่สุดก็คือเป็นราเมงซุปหอยค่ะ ต้องมาลอง ต้องมาลอง อ๋อ แล้วอย่างที่เห็นเลยคือป้ายร้านอาหารเนี่ยเขามี food delivery service เยอะมากเลย คือนอกจากเหนือจาก Uber Skip the Dish อะไรพวกนี้ที่ดังๆแล้ว ที่เมืองโตรอนโตเนี่ย เนื่องจาก population คนจีนเยอะมาก ทำให้ food delivery service ที่เป็นภาษาจีนเนี่ยเยอะสุดๆเลยค่ะ แล้วจะบอกว่าแพรเองเนี่ยก็เป็นแฟนคลับแอป Delivery จีน พอสมควรเลยเหมือนกัน เพราะเนื่องจากแอป Delivery ของจีนเนี่ยยังมีไอตัวที่เป็นรูปข้าวปั้นนะคะ ชื่อฟั่นถวน เขามีโปรโมชั่นลดราคาเยอะมากแบบบางทีลดแบบ 30-40% อะไรเงี้ย แล้วคือในแอปฝรั่งแอปแบบ Uber Eats Skip the Dish อะไรพวกเนี้ยเขาไม่มีโปรโมชั่นแบบนั้นเลย แล้วเราจะไปจ่ายราคาเต็มทำไมอะเราก็จ่ายราคาลดที <laughs> นั่นแหละค่ะ แล้วก็แอปพวกเนี้ยเขามีภาษาอังกฤษแล้วด้วย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ภาษาจีนเพื่อจะต้องไปใช้แอปนั้นค่ะ แต่ก็นั่นแหละมีทางเลือกเยอะพออยู่เมืองใหญ่เนาะ อ่ะ เราเห็นรถคันหนึ่งที่เป็นรถของคนส่งอาหาร Delivery นะคะ ในแอปจีนเมื่อกี้ที่แพรเพิ่งพูดถึงเองในแอปฟันถวน นั่นน่ะเขาแปะสติกเกอร์ไว้ข้างรถด้วย อยากพาไปดูใกล้ๆที่ machine ที่เอาไว้จ่ายตังค์ อันนี้ที่โทรอนโตอ่ะเขาเรียกไอ้ตัวเนี้ยว่า Green P Machine ค่ะ ก็คือมันเป็นของ City วิธีใช้ก็ไม่ยากก็คือเราจะจ่ายจากที่ใน machine นี้เลยก็คือยื่นบัตรเครดิตเราเข้าไป แล้วมันก็จะชาร์จตังค์แล้วก็ดูเอาว่าแบบคิด rate ยังไง ก็แบบครึ่งชั่วโมงทุกชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าจะดาวน์โหลดGreen P App ก็ได้ แล้วก็ซื้อจาก ในแอปเลย อ่ะ นั่นเขากำลัง delivery อาหารเพิ่งไป pick up มาจากร้านอาหารค่ะ ก็กำลังจะไปส่งลูกค้า นั่นแหละ โอเค โอเค เดินต่อไป นี่ก็เป็นตึกออฟฟิศทั่วไป แล้วก็มีตึกคอนโดอยู่ข้างหลังนั่นด้วยเยอะแยะมากมาย อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งห้าง แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งเดินผ่านSheppard Center ตอนนี้เราก็มาถึงที่ North York Center ห้างตรงนี้ชื่อ Empress Walk ข้างในก็มีร้านอาหาร มี grocery มี connection to subway ก็เป็นห้างทั่วไปอะค่ะ แล้วก็อ่ะมีโรงหนังด้วย เป็นโรงหนังที่แบบพามาดูตั้งแต่สมัยอยู่ high school อะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณ Major Cineplex นั่นแหละค่ะ ข้างล่างของ Empress Walk เนี่ยก็เป็น grocery store เป็นร้านgrocery อะค่ะ ก็สามารถลงไปซื้อกับข้าวได้ของสดผลไม้สดเยอะแยะมากมายเลย เยอะจริงๆ แล้วก็ชั้นที่ยืนอยู่เนี่ย ground floor ก็จะมีร้านอาหารสัตว์เลี้ยง มีร้านกาแฟ ร้านอาหารเยอะแยะข้างบนก็มีแบบเป็นพวกคลินิกทำฟันร้าน dollar store ร้านคล้ายๆไดโซะก็มีอะค่ะ ประมาณแบบพวกของ2เหรียญ2เหรียญอะไรเงี้ย แล้วก็ชั้นบนคือเป็น Cineplex ที่แพรบอกก็คือเป็นโรงหนัง เนี่ยมี escalator ที่แบบข้ามขึ้นไปแบบสองสามชั้นอะไรเงี้ยเขาว่าเป็น escalator ที่สูงที่สุดในโตรอนโต ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ แต่ก็สูงอยู่แหละ ตอนขึ้นครั้งแรกแพรก็กลัวๆอยู่ H Mart H Mart เนี่ยเป็น grocery ของเกาหลีค่ะ เป็น grocery เกาหลีที่อเมริกาก็มีนะรู้สึกว่าเริ่มต้นจากอเมริกาแหละ เป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ของเอเชียหลาย ๆ อย่างที่เราต้องการหาหรือแบบของเกาหลีอะไรเงี้ย ก็สามารถมาหาซื้อได้ใน H Mart ค่ะ ก็ไม่เล็กมากขนาดแบบ convenience store แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าแบบ grocery ทั่วไป แล้วก็ร้านเกาหลีเนี่ยมี Korean Cart เป็นแบบพวกขายอาหารของกินเล่นนะคะของเกาหลี เป็นร้านที่ค่อนข้างฮิตมากเลย เปิดมาอย่างน้อย 10 ปีแล้วเหมือนกันแพรกินตั้งแต่ตอนแพรอยู่high school อ่ะเขาก็ยังแบบยังอยู่เลย แต่ก็ราคาขึ้นค่ะ <laughs> แต่ยังอร่อยอยู่
Okay. Do you want anything?
Of course.
Okay, not for you then.
เดินไปตรงโซนๆบ้านให้ทุกคนดูดีกว่า ว่าหน้าตาประมาณไหน เรื่องของเรื่องคือหาที่นั่งกินขนมเกาหลีเมื่อกี้ที่เพิ่งไปซื้อมาค่ะ แต่ว่าอเล็กไม่รอแล้ว กินไปแล้ว <laughs> เนี่ยพอเข้ามาโซนบ้านขึ้นก็ยังมีคอนโดอยู่บ้าง แต่ก็เริ่มจะเห็นแบบเป็นทาวน์เฮาส์เป็นโซนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อลืม introduce อันนี้ไปคือถ้าที่เราข้ามถนนอะบางทีเราจะเห็นไอตัวปุ่มอย่างเงี้ย ก็คือเขาให้เรากดก่อนเราก็ถึงจะข้ามได้ไฟถึงจะเปลี่ยนนะคะ ถ้าเราไม่กดบางทีไฟมันก็ไม่เปลี่ยนเลย แล้วก็ยืนรออยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> อันนี้คือ fish cake เมื่อกี้ที่อเล็กซื้อมานะคะ น่ากินมากเลยควันแบบขึ้นเลย อร่อยอ่ะ แต่แอบเค็ม kind of salty.
I like it.
เมื่อกี้มีอะไรอีก ข้าวตองว้าว มันคือ rice cake นั่นแหละ แล้วก็ what's that, pork belly?
Yeah.
โอเค I'm gonna eat the rice cake. แล้วอันนี้เรามาถึงพระเอกของ cart เกาหลีเมื่อกี้ที่เราไปซื้อมาแล้วนะคะ คือไอ้ร้าน cart เกาหลีร้านเนี้ยเขาดังไอตัว มันเรียกว่าอะไรนะไทยากิมากๆเลยค่ะ ตัวไทยากิเนี่ยก็คือเป็น คล้ายๆวาฟเฟิลก็คือวาฟเฟิลนั่นแหละ ก็คือเป็นวาฟเฟิลที่เป็น shape รูปปลาค่ะ แล้วก็ข้างในเป็นไส้red bean บอกว่าอร่อยมากเลย แล้วก็น่ากินมากๆด้วย ไส้ red bean ตรงนี้เป็นโรงเรียนelementary school นะคะ ชื่อ McKee เป็นโรงเรียนสำหรับ เด็กเกรด1ถึงเกรด5ก็เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่ค่ะ เคยเข้าไปอยู่ครั้งหนึ่ง มีน้องเพื่อนแพรเคยเรียนที่นี่ แล้วก็เคยแบบไปรับ น้องเพื่อนกับเพื่อน ก็เลยได้มีโอกาสเข้าไป ค่อนข้างใหม่อยู่ค่ะ ข้างใน facility ค่อนข้างใหม่เลย แล้วก็บรรยากาศน่าเรียนมากๆ แล้วก็มีแบบสวน มีสนามให้เด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ย ตรงโซนบ้านแถวนี้ราคาขึ้นแบบ ไปค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ อย่างที่เห็นข้างหน้าเนี้ยแพรว่า อย่างต่ำอ่ะคือ2.5 ล้าน แพงแพงเวอร์วังสุดๆ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าอยากอยู่ในแบบโซนที่สะดวก ในโรงเรียนที่แบบ ranking ค่อนข้างดีๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ราคาบ้านแถวนั้นก็จะพุ่งตามค่ะ North York ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามีคอนโดเยอะ มีร้านอาหารเยอะ grocery โรงเรียนทุกอย่างมีครบพร้อมอะค่ะ ก็เป็นโซนหนึ่งที่น่าอยู่ ก็คลิปนี้เอาไว้เป็น ยังไงดีอะเป็น reference หรือแบบเป็นข้อมูลให้กับหลาย ๆ คนละกันนะคะ ที่สำหรับกำลังมองดูอยู่ว่า ย้ายมาโตรอนโตแล้วไปอยู่โซนไหนดีเพราะว่าโซนนี้ก็ไม่เลวค่ะ แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าละกัน ไว้พบกันบ๊ายบายค่ะ